อย่างเงี้ยก็เรียกว่าบรรพชาอุปสมบท ก็ในในตอนนั้นแหละหลังจากที่ผู้ที่บวชใช่ไหมคะก็มีการ พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแล้ว แล้วก็มีการ ต่อเนื่องเป็นเรื่องของการบวชทันทีเลยบวชพระอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ที่มาบวชต่อหน้าเรียกต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยเอหิภิกขุอันนี้ก็หนึ่งในโอวาทปาติโมกข์เหมือนกันในวันสำคัญนี้นะคะแสดงว่า ภิกษุที่มาบวชเนี่ย นะนอกจากจะมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วแล้วมีจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปด้วยใช่ไหมคะ ก็ยังมีเรื่องของการที่นี่ใจความสำคัญนะเป็นเรื่องเรื่องที่มาบวชเฉพาะหน้าแล้วพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยเอหิภิกขุเรียกว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นภิกษุเถิดนะแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามที่เราสอนต่อไปอย่างเงี้ย นี่พูดภาษาไทยเรานะจริงแล้วมีสำนวนนะ <laughs> สำนวนเก่าๆค่อนข้างจะเอ่อฟังฟังแล้วบางทีต้องแปลอีกรอบนึง <laughs> ใช่ไหมคะ ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดอย่างเงี้ย อืม <laughs> เป็นไงฮะคุณแหวว ฟังแล้วเข้าใจดีเนาะ <laughs> อันนี้พระพุทธองค์ทรงประทานให้ด้วยพระองค์เองในสมัยยุคพุทธกาลก็คือยุคต้นๆนะคะตรงนี้นะ แล้วมันมีเหตุการณ์ค่ะ มีเหตุการณ์ที่ มีการเปลี่ยนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เอหิภิกขุอีกแล้วอย่างเงี้ย เออมันมีเหตุการณ์ตรงนั้นที่ทำให้พระพุทธองค์เนี่ยยกเลิก นะคะแต่ตรงนั้นจะไม่ไม่พูดถึงนะมีเหมือนกันมีประวัติมาเหมือนกัน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทานตรัสแล้วเนี่ยนะฮะ บอกว่าเอหิภิกขุปั๊บนะ ทั้งบาตรทั้งผ้าไตรจีวรพวกนี้จะลอยมาเลย บุญเนาะ มันมันเนาะอะไรแถวนี้แล้วเนี่ยบุญนะ <laughs> บุญบุญที่แบบว่า พอพระพุทธเจ้าตรัสปั๊บเนี่ยบาตรพวกจีวรเหล่านี้นะฮะ แล้วก็ผมอะสั้นลงทันทีเลย ไม่ต้องทำอะไรค่ะ อันนี้ในในหลักฐานท่านพูดมานะอันนี้นำเอาหลักฐานมาคุยให้พวกเราฟัง ผมที่อยู่บนหัวเนี่ยสั้นลงทันทีเลยแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยเป็นภิกษุทันที เออเป็นภิกษุทันทีไม่เหมือนตอนนี้นะยุคสมัยนี้นี่พิธีการเป็นไงฮะเออเรารู้กันอยู่นะไม่ต้องพูดเยอะละที่มีพิธีการเยอะเพราะมันหลายอย่างเนาะมีเหตุผลหลายอย่างแล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของความวิจิตรพิสดารของเจตนากรรมของผู้บวชค่ะ นะแต่ละท่านที่สั่งสมเอาไว้เนี่ยเมื่อในอดีตมาหลายภพชาติก็คือหมายถึงผู้บวชนะคะ ท่านต้องสั่งสมของท่านมานะบุญถึงได้ขนาดนี้นะคะ ถ้าหากว่า มีความศรัทธาแล้วก็ประสงค์ที่จะบวชเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย เทวดาเนี่ยนะคะมาเขาเรียกว่ามา มาช่วย พรหมเทวดาเนี่ยคือของที่ลอยมาเนี่ยเรามองไม่เห็นผู้ที่นำมานะ จะต้องมีอย่าง บุญบุญยฤทธิ์ของท่านผู้บวชด้วย แล้วก็ถ้าเป็นเหล่าเทพเทวาหรือว่าเป็นพรหมที่ท่านนำมาอันนั้นเราต้องนึกถึงว่าท่านเคยอุปการะกันเอาไว้นะ อ่า ของท่านมีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นบุญยฤทธิ์ไง ฤทธิ์ด้วยอำนาจของบุญอ่ะนะ นั่นแหละค่ะ เครื่องนุ่งห่มเหล่านั้นก็เหมือนกับมาถึงก็ท่านก็ห่มแล้วก็บวชเป็นภิกษุนะคะท่านเหล่านี้เนี่ยให้เราเข้าใจว่าอดีตเจตนากรรมเนี่ยค่อนข้างแรง อดีตก็คือหลายภพหลายชาติ สั่งสมมาในเรื่องของการถวายไตรจีวร ถวายบาตร ถวายอะไรหลายๆอย่าง อย่างที่พวกเราเคยคุยกันหลายครั้งว่าวัตถุทานน่ะ นะฮะวัตถุทานนี่เวลาเราทำเนี่ยไปไหนไหมบุญมันสะท้อนกลับเราแน่นอนอยู่แล้วมันเหมือนกับเอาลูกบอลเฟี้ยงไปมันเด้งกลับมาหาเราอย่างเงี้ย แบบเดียวกันค่ะ ทำบุญอะไรเนี่ยมันไม่ไม่เด้งมาส่งผลนี่มันไม่มี นะฮะเนี่ยเหตุกับผลมันจะเหมือนกับว่าต้องมีนะอย่างเงี้ย เนี่ยหลักพระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุและผลนะคะ ทำอะไรแล้วก็อธิษฐานก็คือไม่ต้องขออย่างที่บอกตะกี้นะถ้าขอแล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีโลภะเป็นบริวาร ซึ่งบริวารตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็เป็นบริวารหลายภพหลายชาติเลยเหมือนกัน ก็คือไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดอีกมันก็ติดมาด้วย สมมติว่าชาตินี้เนี่ยมาทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของความโลภผสมอย่างเงี้ยนะผสมผสานบุญได้ไหมได้สิ แต่ว่าก็อยากไง ความอยากตรงนั้นอ่ะมันเหมือนกับว่ามาแบ่งเอาบุญไปด้วย <laughs> มันเหมือนกับมาแบ่งเอาบุญนะแบ่งบุญอ่ะอ่างั้นฉันมาอยู่ด้วยครึ่งนึงแล้วกัน เออบุญก็ส่วนบุญเอาไปครึ่งนึงอ่าฉันเป็นบาปนะฉันจะมาอยู่กับเธอครึ่งนึงฉันจะติดกับเธออยู่อย่างนี้แหละอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็ถ้าตายปั๊บในชาตินี้ก็ไปเกิดเกิดแล้วก็กลายเป็นคนไม่มีปัญญาตั้งแต่เกิดอ่ะ เพราะว่ามีเกี่ยวกับโลภะเนี่ย มันมันติดไปด้วยไงฮะ อ่าไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของศรัทธานำเท่าไหร่นะอันนี้นี่สำคัญเพราะว่าถ้าพวกเราเป็น พุทธบริษัทเนี่ยเราควรจะเรียนรู้ถูกไหมฮะเมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ยเราควรจะทำตาม เพราะว่าทางหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้แค่ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์เทวดาแล้วท่านก็ไม่ได้สรรเสริญอย่างนั้นถูกไหมไม่งั้นจะไม่มีการ ไม่มีการแสดงธรรมพระพุทธเจ้าไม่มีการแสดงธรรมเรื่อง อนุปุพพิกถา ถูกไหมอนุปุพพิกถานี่เป็นเรื่องของการให้ก่อน หลังจากนั้นพอให้แล้วมีความสุขด้วยความเป็นมนุษย์เป็นเทวดา แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น นะฮะไม่หยุดแค่นั้นเลย แสดงต่อในเรื่องของอริยสัจสี่อีก นะไม่ได้หยุดแค่นั้นเพราะฉะนั้นถามว่า เมื่อ ทำอนุปุพพิกถาสองสามข้อแรกอ่ะ ให้ทานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเกิดดีได้กินดีอยู่ดีเกิดดี จบแค่นั้นเป็นแค่มนุษย์เทวดาเป็นพรหม แต่ถามว่ายังทุกข์อยู่ไหมอ่ะยังเกิดอีกยังทุกข์อีกพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญตรงนั้น อ่าถ้าหากว่าจะเอาถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ต้อง ก็ต้องมาฝึกจิต ต่อเนื่อง แล้วก็มีนิพพานเป็นสันติลักขณัง โดยที่สุด ถูกไหมคะอย่างเงี้ยอันนี้คือหลักของพระพุทธเจ้าสอนพวกเรามาว่าอย่าไปหยุดอยู่แค่นั้นนะมันไม่ใช่ความสุขที่เที่ยงเที่ยงแท้ถาวรถูกไหมมันเป็นความสุขที่แป๊บเดียว มาเกิดเป็นมนุษย์อายุเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวก็ตายแล้ว เป็นเทวดาก็ พอเหงื่อออกก็ตายแล้วเงี้ยนะ เอ่อเครื่องเศร้าหมองตายแล้วอย่างเงี้ย เครื่องทรงนะคะเวลาท่านใส่ หรือว่าเหงื่อออกจักแร้ก็ <laughs> ที่ท่านพูดไว้นะเหงื่อออกก็ตายแล้วแต่พวกเราพอเหงื่อออกเป็นไงฮะเอาไปล้าง <laughs> แต่ไม่ได้เทวดาไม่ได้ไง อ่าเห็นไหมยังไงก็ต้องตาย ตายแล้วเกิดใหม่อีกไม่ใช่ว่าตายแล้วก็จบกันไม่ใช่อย่างนั้น ตายตายมันให้จบจบกันไปซะไม่ใช่ มันไม่จบค่ะ ในพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญว่าอ่ะ พอให้แล้วก็อยู่ดีกินดีแล้วเป็นมนุษย์เทวดาพรหมจบนะไม่ใช่ อ่าต้องต่อนะต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอย่าไปสรรเสริญตรงนี้สักขะอาจารย์ค่ะสักขะคือสวรรค์นะอย่าไปจบแค่ตรงสวรรค์อย่าไปจบแค่มีเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยสี่แค่นั้น อย่าแค่นั้นอย่างเงี้ยไปต่ออีก อืมก็คือฝึกจิตนะคะ อ่าทีนี้ก็มาดูว่า นอกจากจะ เกี่ยวกับเรื่องของพระอรหันต์นะมาตรงนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของ การที่ท่านได้เดินทางมาเจอกันนะคะก็คือในส่วนของพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่พูดถึงเนี่ย ท่านเดินทางมาเพื่อมาเจอกันโดยที่ท่านก็ไม่ได้นัดกัน นะคะแล้วพระอรหันต์แต่ละรูปเนี่ยนะคะท่านมีอภิญญา มีอภิญญาก็คือมีฤทธิ์ค่ะ มีฤทธิ์ทั้งหมดนะคะหกอย่างเลยนะคะฤทธิ์ทั้งหมดหกอย่างนี่ตาทิพย์ใช่ไหมคะตาทิพย์ก็เห็นได้หูทิพย์ได้ยินเสียงลึกลับลี้ลับได้ใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงตานะ อย่างเรามองอย่างเงี้ยมันมีสิ่งบังเยอะแยะเลยนะคะ แต่ถ้าตาทิพย์นี่เห็นหมดเลยนะคุณแหวว เอาไหม <laughs> คุณแหววใส่หัว <laughs> ไม่อยากเห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็น <laughs> คุณแหววบอกว่า พอละอันนี้ดีแล้ว <laughs> ตาเนื้อตามนุษย์นี่แหละ <laughs> สิ่งที่บังตาเห็นหมดนะฮะ ที่ตาเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าตาเนื้อเนาะมังสะจักษุเนี่ยนะตรงนี้นี่เห็นไม่ได้แต่ถ้ามีทิพย์เมื่อไหร่นะก็เห็นเห็นได้เรียกว่าอภิญญาเนี่ยพระอรหันต์ท่านมีนะคะกลุ่มนี้นะหูทิพย์ได้ยินเสียงที่เบาที่สุดแล้วก็เสียงที่แบบลึกลับเสียงที่แบบ อย่างพวกเราเนี่ยได้ยินไม่ได้ อาจจะได้ยินเสียงทิพย์ด้วยกันใช่ไหมคะเสียงที่แบบว่า พิสดารที่เราไม่เคยได้ยินน่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ จะได้ยินอยู่ตลอดไม่ใช่นะตาทิพย์ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นตลอดไม่ใช่นะคือถ้าปรารถนาก่อน ปรารถนาจะได้ยินก็ได้ยินปรารถนาจะเห็นก็เห็นก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำฤทธิ์ถูกไหม อ่านะเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ย ท่านก็มีฤทธิ์นะสาสามารถที่จะระลึกภพชาติได้อีกเยอะแยะมากมายเลยว่าชาตินั้นเคยเป็นเศรษฐีชาตินั้นเคยเป็นยาจก ชาตินั้นทำอะไรอะไรไว้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน เออระลึกรู้ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นอดีตเห็นอนาคตได้หมด และอีกหัวข้อหนึ่งก็คือพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยนะท่านได้เดินทางมานอกจากมีอภิญญาแล้วนะคะท่านก็ได้เดินทางมาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำพอดี นะอย่างที่กล่าวไปนะก็คือสิบห้าค่ำเป็นเป็นเป็นวันเพ็ญเต็มดวงเนาะ วันเพ็ญเต็มดวงเลยเรียกว่าวันนี้ทั้งหมดรวมเป็นวันมาฆะเนี่ยก็คือเรียกว่าวันจตุรงคะสันนิบาต นั่นแหละอย่างที่พวกเราเคยคุยกัน <coughs> รู้กันมานะคะนี่จะน้อมนำเอาในส่วนของการสร้างพระบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาคุยให้พวกเราฟังบ้างเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เรียกว่ารับศึกหนักเนาะรับศึกหนักกับใคร กับพระยามาร นะตอนนั้นรับศึกหนักเลยก่อนที่จะสำเร็จเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต่อสู้หนักมหาศาลเมื่อต่อสู้แล้วพระยามารก็พ่ายไปแพ้ไป คือใช้ คือใช้บุญบารมีเนี่ยบุญบารมีที่พระพุทธองค์สั่งสมมาเนี่ย บุญบารมีสามสิบทัศอะนะถ้าพูดถึงรวมๆอะนะ สามสิบเลย ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะ ต่อสู้กับพญามารเนี่ยจนพญามารเนี่ยนะพ่ายแพ้ไป นะฮะ เพราะว่าพญามารมาเพื่อขัดขวางการตรัสรู้โดยเฉพาะเลย ขวางอ่ะอย่างพวกเรานี่ทำบุญอะไรเล็กๆน้อยๆเจอขวางเจอคนในบ้านขวางเป็นไงฮะอาจารย์วาสนาเจอคนในบ้านขวางแล้วเป็นไง <laughs> หัวเราะแบบนี้เลย อ่าฉุนนะดิเนี่ย <laughs> ฉุนนะดิ นะ อ่าเดี๋ยวนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสั่งสมพระบารมีด้วยความมีพระเมตตาพระมหากรุณามาอย่างสูงเลย เหมือนเต็มเปี่ยมอะนะ เมตตาบารมีสัมปันโน <laughs> ท่องกันจนเคยเลยนะนั่นแหละนะฮะ ช่วงที่มาขัดขวางเนี่ยขวางอยู่ที่ไหนอ่าตรงควงไม้ต้นโพนะมหาโพธิ์ตอนนั้นเป็นต้นไทรนะฮะตอนนั้นเป็นต้นไทร แต่หลังๆมาที่เรียกว่าต้นโพเพราะว่าเป็นต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่ที่นั่นโพธิแปลว่ารู้นะคะเป็นการรู้ที่แบบไม่ได้รู้ธรรมดาใช่ไหมคะรู้แบบทะลุปูโปร่งเลยเป็นสัพพัญญุตญาณด้วยใช่ไหมคะ เมื่อศึกสงบจงเอ่อเมื่อศึกได้จบลงแล้วนะคะ ได้สั่งสมพระบารมีมาเพราะว่าต่อสู้โดยเฉพาะเลยนะเมื่อ จบศึกเรียบร้อยเหล่าเทพเทวานะคะครั้งแรกเนี่ย เทวดาเนี่ยเหมือนกับว่าจะมาสรรเสริญที่ในขณะนั้นเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ อยู่ที่ใต้ต้นมหาโพธิ์นะย้อนนิดนึงค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยเหล่าเทพเทวาก็อยู่แถวนั้นเยอะแยะเลยนะฮะ ทั้ง อากาศเทวดาทั้งเทวดาภาคพื้นดินรุกขเทวดาอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่เยอะเลย แต่พอพญามารมาอย่างนี้แล้วเทวดาเตลิดเปิดเปิงไปหมดเลยนะฮะ <laughs> เทวดาไปหมดเลย เมื่อศึกสงบแล้วเทวดากลับมาอีกรอบนึง นะมาอีกรอบนึงมาทำไมมาสรรเสริญน่ะ <laughs> สรรเสริญพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่า เนี่ยท่านเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านสู้กับพญามารได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้มันไม่ธรรมดานะ ท่านทำได้ยังไงอย่างเงี้ยนะ ไปเห็นสภาพสารภาพฤทธิ์ บุญญฤทธิ์ที่พระพุทธองค์สั่งสมมาสี่อสงไขยแสนมหากัปนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้พญามารพ่ายแพ้เนี่ยมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะยิงธนูมาเป็นธนูไฟธนูเพลิงอะค่ะยิงมาทุกอย่างกลายเป็นดอกไม้งามๆหอมๆทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้เราก็ฟังไว้เพราะว่าพุทธประวัติเรามีนะ <laughs> ทำอะไรมาก็กลายเป็นของหอมๆอยู่บริเวณรายรอบกลายเป็นบูชาคุณไปเลยค่ะบูชาคุณพุทธเจ้าไปเลยนะ เหล่าเทพเทวาพอมาเห็นเหตุการณ์การต่อสู้อย่างนี้เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยพากันมาแล้วทรงสรรเสริญ นะสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระอนันตาชินราช อนันตะค่ะขออภัยค่ะพระอนันตชินราชก็คือแปลว่าพูดถึงธรรมที่สิ้นตัณหา ไม่เหลือละ อ่าไม่เหลือละก็คือเทวดาให้ให้สมญานามพระพุทธเจ้าเนี่ยทรง เป็นพระ อนันต ชินราช นะคะขึ้นมาเนี่ยเริ่มครั้งแรกเลยที่เหล่าเทพเทวาถวายพระนาม นะคะ เรื่องราวก็มีสืบไปอีกนะคะในส่วนของบริเวณใต้ต้นมหาโพธิ์นะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพระพุทธองค์ก็กระทำกิจอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะกระทำกิจอยู่ที่นั่น อ่าสักพักหนึ่ง นะทีนี้เมื่อกระทำกิจเสร็จแล้วเนี่ย นึกถึงท่านอาราลดาบสกับอุทกดาบสซึ่งเป็นครูสมาธิ ใช่ไหมฮะ ก่อนที่ท่านจะมาตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปเรียนสมาธิมาก่อนใช่ไหมคะ ได้สมาบัติแปดสมาบัติเก้าด้วยนะ อ่าได้ละทีนี้ในส่วนของการตรงนี้เนี่ยจะไม่เอามาขยายความเยอะนะคะให้เรารู้ว่าหลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นครูสมาธิสองท่าน ทีนี้ก็ ท่านพระพุทธองค์เนี่ยก็รู้ด้วยว่าสององค์เนี้ยไม่อยู่ละ ครูสมาธิสององค์เนี้ยไม่อยู่ละ เมื่อไม่อยู่แล้วก็อ่ะทีนี้ก็เปลี่ยนทิศทางนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าใช่ไหมคะอ่านึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่ที่ไหนพระพระพุทธองค์ก็รู้ด้วยนะ ตอนนี้รู้หมดละไม่มีอะไรที่ไม่รู้ละ อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันอยู่พาราณสี พูดถึงพาราณสีนี่ นะอาจารย์ขั้นนิดนึงนะ มีอยู่คราวนึงเนี่ยต้องไปขึ้น เรือบินในประเทศเขาอะที่นี่เลยอะเพื่อที่จะไปพุทธคยาอีกรอบนึงก็เหมือนนั่งนั่งรถสองต่อแต่ว่านั่งเรือสองต่อ <laughs> เรือต่อแรกเนี่ยนั่งจากสุวรรณภูมิไปไปลงพาราณสี นะแล้วก็นั่งเรือในบ้านเขาอะ จากพาราณสีไปพุทธคยาอีกรอบนึง อย่างเงี้ย โอ้เครื่องบิน โห สุดสุดสุดไปเลย นะคะเหมือนเราแบบถูกเขย่าตลอดเลย <laughs> อาจารย์นั่งอยู่แค่หน้าต่าง <laughs> หน้าต่างไงของเรือบินอ่ะก็มองลงไปดิเรือกำลังเอียงอย่างนี้เลย <laughs> พวกโค้งอ่ะ <laughs> ตีโค้ง โอ้โหเห็นข้างล่างมีแต่ดินทรายเต็มไปหมดเลย <laughs> ถ้าลงตอนนี้ทำไงวะเนี่ยนะ <laughs> เครื่องก็สั่นอย่างนี้เลยนะแต่คนเต็มเต็มลำนะฮะเออนั่นแหละนี่เล่าให้ฟังนิดหน่อยแต่พอ หมายถึงว่าถ้าตอนที่เราไปลงที่พื้นที่ที่พาราณสีอ่ะ แปลกดิ นะฮะมันจะมีพลังขนลุกขนพองแปลกๆนะแต่นี่ต้องอยู่ที่ศรัทธาด้วยนะ เราศรัทธาในพระพุทธเจ้านะศรัทธาพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยพอเราไปสถานที่ตรงนั้นเนี่ยแปลกมากเลย นะฮะอันนี้ไม่ค่อยเล่าทีหลังนะ <laughs> อ่าทีนี้เมื่อไปถึง ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วเนี่ยนะฮะตรงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงวันอาสาฬหบูชาพอดีเลย เดือนแปด วันอาสาฬหบูชาเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าในตอนนั้นนะ ในการประกาศพระพุทธศาสนาในวันอาสาฬหบูชาเนี่ยนะนั่นนั่นคือหลังจากตรัสรู้ไปแล้วสองเดือน หมายถึงว่า พอตรัสรู้เสร็จก็ ก่อนที่จะถึงวันนี้นะก่อนที่จะถึงวันอาสาฬหบูชาเนี่ยพระพุทธองค์ก็ต้องทำกิจของพระพุทธองค์ก่อน นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางมาหาปัญจวัคคีย์ แล้วก็มาเจอที่นี่ก็ประมาณสองเดือนอย่างเงี้ยนะคะมาถึงตรงนี้นะ โดยพระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์อ่าได้แก่ใครบ้างเรามาฟังชื่ออีกทีเนาะจะได้จำได้ พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ โกณฑัญญะวัปปะ ภัททิยะพอสำเภานะทอทหารสองตัว ภัททิยะ มหานามะ แล้วก็พระอัสสชิอันนี้คุ้นนะ อ่ามีความคุ้น <laughs> พระอัสสชิ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีอันนี้อยู่บริเวณแคว้นมคธอืมอยู่แถวมคธ ในวันอาสาฬหบูชาเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยนะคะ กราบทูลขอบวชเลยนะ อันนี้อาจารย์เล่าแบบว่าเอาประเด็นสำคัญเนาะไม่ได้เอายิบย่อยที่แบบว่ามาเจอแล้วเนี่ยต้อนรับไม่ต้อนรับอันนั้นไม่พูดนะ เออมาพูดถึงตรงที่ว่าหลังจากมาเจอแล้วเนี่ยอ่ะ ขอบวชเลยนะคะขอบวชพอ ขอบวชพระพุทธองค์ก็อนุญาต นะทรงทรงอนุญาตรับพุทธฎีกาจากพระศาสดาด้วยเอหิภิกขุวิธี อันนี้มาแล้วนะเอหิภิกขุวิธี อันนี้อันนี้กลุ่มที่หนึ่ง คือปัญจวัคคีย์เนี่ย เริ่มเอหิภิกขุละ อย่างนี้นะครั้งแรก ลำดับการบรรลุธรรมของ ทั้งห้าท่าน อันนี้อาจารย์เอาแบบว่าสรุปมาให้เลย บรรลุตอนไหน ขึ้นสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอาสาฬหบูชาเนี่ยทรงแสดงปฐมเทศนา เทศนากันแรก นะเทศนากันแรกชื่อว่าอะไรฮะธรรมะจักกัปปวัตตนะสูตร เห็นไหมฮะนี่กันแรกเลย แล้วใครได้บรรลุธรรมพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมในวันนั้น นะเป็นพระโสดาบันนะอันนี้องค์แรกก่อนพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้รู้เร็วนะฮะเพราะว่าพูดไม่เท่าไหร่เองท่านบรรลุเลยอย่างเงี้ยแค่ประโยคเดียวอย่างเงี้ยท่านบรรลุ อันนี้เรียกว่าผู้รู้เร็ว นะฮะเหมือนกับว่าดอกบัวเนาะสี่เหล่าที่ท่านอุปมานะ บัวนี่มันมันบานละได้แสงอาทิตย์แล้วบานเลย แสงอาทิตย์เหมือนเหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะพอได้แสงปั๊บนี่บานเบ่งเลยนี่ก็คือบรรลุธรรมนะ แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสี่ค่ำ หนึ่งค่ำถึงสี่ค่ำตะกี้สิบห้าค่ำใช่ไหมคะอันนี้แรมละตะกี้ขึ้นเดี๋ยวนี้ลงละแรมหนึ่งค่ำถึงแรมห้าค่ำเออขออภัยอ่ะถึงแรมสี่ค่ำ พระวัปปะ พระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิอีกสี่องค์อะค่ะ อันนี้ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันไล่วันกันเลยค่ะ อย่างพระวัปปะเนี่ยแรมหนึ่งค่ำพระภัททิยะสองค่ำแรมนะ พระมหานามะสามค่ำพระอัสสชิสี่ค่ำอย่างเงี้ยค่ะ เรียงลำดับกันมาเลยเหมือนว่าบรรลุองค์ละวัน โอ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ <laughs> ทีนี้พอแรมห้าค่ำ แรมห้าค่ำเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยตรัสแสดง อนัตตลักขณสูตร สูตรนี้นะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับขันธ์ห้า นะอนัตตลักขณสูตรขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอนัตตา อนัตตาหมายว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนใช่ไหมคะบังคับบัญชาไม่ได้นะดังนั้นขันธ์ห้าเนี่ย เป็นอนัตตาเป็นลักษณะ ของเขาแบบนี้ เมื่อ ทั้งห้าห้าองค์อะค่ะตอนนี้เป็นพระโสดาบันเนาะเมื่อทั้งห้าองค์เนี่ยได้ฟังอนัตตลักขณสูตรนี้แล้วเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดเลย ตื่นเต้นไหม <laughs> ตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะ ก็คือแบบเรียกว่าขิปปาภิญญาน่ะก็คือแบบบรรลุเร็วอ่ะ โอ้รู้สึกว่าบรรลุเร็วมากๆเลยตอนนั้นเนี่ยนะตั้งแต่วันขึ้นสิบห้าค่ำถึงแรมห้าค่ำเนี่ย รวมหกวัน นะฮะรวมหกวันเนี่ยมีพระอรหันต์ที่เป็นพุทธพุทธสาวกอะค่ะ อุบัติขึ้นห้าองค์ ได้พระอรหันต์แล้วนะฮะห้าองค์แบบเอหิภิกขุนะ ตรงนี้เราเราต้องเน้นนะ เออเน้นเพราะว่าเป็นวันมาฆบูชานะคะ เป็นช่วงกลางเดือนของอาสาฬหบูชาพอดีเนาะเพราะว่าสิบห้าค่ำหนึ่งสองสามสี่เป็นช่วงเวลานั้นพอดีเนาะเลยวันเลยสิบห้าค่ำมาก็คือมันจะค่อนมาทางสิ้นเดือนแล้วล่ะแต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงกลางเดือน ใช่ไหมคะอยู่ในช่วงกลางเดือน พวกราคะโทสะโมหะเนี่ยท่านท่านอุปมาเหมือนกับเปลือกตมค่ะเปลือกตม นะมีความชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลานะดังนั้นเมื่อพระอรหัตตสาวกอุบัติขึ้นแล้วเนี่ยจิตของท่านก็เหมือนก็เหมือนกับเหมือนสลัดเปลือกตมออกไปหมดแล้ว นะคะเหมือนกับว่าราคะโทสะโมหะที่เป็นตัวต้นๆนะนะเพราะว่าตัวราคะเนี่ยอุปมาเหมือนรากแก้ว รากแก้วใครไม่มีใครไม่รู้จักเนาะรากแก้วอะ รากแก้วรากฝอยเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก <laughs> แล้วก็มีมีตอไม้มีต้นไม้อะต้นไม้เนี่ยถ้าหากว่าตัดออกข้างล่างยังมีรากแก้วอยู่รากแก้วอุปมาเหมือนราคะเหมือนตัวโลภะ ตอไม้เปรียบเหมือนกับโมหะ คิดดูแล้วกันว่าโลภะกับโมหะเนี่ยติดกันอยู่อย่างนั้นเลยอ่ะ ก็คือทั้งความโลภความหลงอ่ะ หลงรักเออก็เรียกว่าหลงใช่ไหมหลงรัก อยู่ด้วยกันตรงนั้นเลยอันเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดโทสะเกิดอ่ะโทสะท่านก็ไม่ได้อุปมาเป็นรากแก้วนะคะแต่โทสะก็ไม่ธรรมดา ที่ท่านอุปมาโลภะเป็นรากแก้วว่ามันลึกไง เอาออกยาก ตัวราคะเนี่ยนะตัวโลภะเนี่ยเอาออกยากก็อยู่ลึกหน่อย แต่โทสะเนี่ยถามว่า เกี่ยวข้องกับโมหะไหมเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเวลามีความโกรธหลงไหมหลงโกรธไหมมีหลงรักหลงโกรธ อันนี้เป็นภาษาไทยนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะรักอะไรก็แล้วแต่ที่โลภะเกิดขึ้นมาหลง โกรธอะไรก็แล้วแต่สิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตโกรธได้ทั้งนั้นเลยถูกไหมคะเมื่อโกรธแล้วรู้สึกตัวไหมไม่รู้สึกตัวหลงนะคะ ดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ถ้าหากพอพอพระพุทธองค์เนี่ยแสดงเสร็จเรียบร้อยพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้ว แล้วรวมถ้ารวมพระองค์อีกหนึ่งองค์นะห้าองค์พระอรหันต์ห้าองค์ รวมอีกหนึ่งพระองค์เป็นหกองค์นะตอนนี้ในในยุคพุทธกาลสมัยนั้น มีพระอรหันต์บรรคืออุบัติขึ้นนะหกพระองค์ นะแต่เราต้องแยกเนาะแยกเป็นพระอรหันตสาวกห้าอย่างนี้นะ ทีนี้มาอีกตัดตัดตัดบทนี้ออกแล้วไปอีกบทหนึ่งในช่วงนั้นเนี่ยพระนางสุชาดา เคยได้ยินไหมฮะ <laughs> ต้องถามก่อนนะ พระนางสุชาดาเนี่ยนะฮะที่เคยถวายข้าวมัทุปายาตเนี่ยอันนี้ย้อนไป อาจารย์ขอย้อนเรื่องไปนิดนึงนะฮะย้อนไปในส่วนของช่วงที่พระโพธิสัตว์เนี่ยอยู่ตรงบริเวณใต้ต้นโพ นะฮะก่อนที่ตรัสรู้เนี่ย พระนางสุชาดาเนี่ยท่านเป็นลูกสาวของเศรษฐีเรื่องเรื่องนะเป็นลูกสาวเศรษฐี ทีนี้ ปรารถนา เนาะปรารถนาเหมือนมีครอบครัวน่ะ เหมือนหลายๆคนน่ะปรารถนาครอบครัวที่ดี มีลูกเนี่ยขอให้มีลูกชายก่อนคนแรก พระนางสุชาดาก็เลยทำข้าวมนุษย์ปายาต นะมัทุมัทุมอม้าทอทอทงสระอุมัทุปายาต ทำข้าวเนี้ยนะฮะเพื่อที่จะเอาไปบูชาเทวดาที่ อยู่ต้นไทรเนี่ยสมมติว่าบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยเดินไปไม่เท่าไหร่ก็ถึงต้นไทรแล้ว นะฮะ เพราะว่าต้นใหญ่ไงนะฮะก็เหมือนกับว่าอ่าทำเสร็จแล้วจะเอาไปบูชา ทีนี้การตั้งอธิษฐานเนี่ยของพระนางสุชาดาเนี่ยคืออธิษฐานคือมีสามีที่ เสมอกัน ไม่ว่าจะศีลไม่ว่าจะทิฏฐินะ อ่าศีลก็ต้องเสมอกันด้วยความเห็นก็คือทิฏฐิก็ต้องเสมอกัน ไม่งั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้แม้นเป็นเศรษฐีอย่างเงี้ยนะขอให้มีเป็นเศรษฐีด้วยอีกต่างหาก นะ ขอสามีเป็นเศรษฐีแล้วก็สำคัญที่สุดคือ ต้องมีลูกชาย นี่การขอเพราะลูกชายนี่มันเหมือนกับว่าปุตตะเนี่ยเหมือนกับ ผู้ที่เป็นที่รักอ่ะ บุตรเนี่ยนะคะคำว่าปุตตะเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยเหมือนเป็นที่รักยุคสมัยเขาเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วต้องมีลูกชายก่อนคนแรกอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันค่ะนางสุชาดาเนี่ยนะฮะ ขอสามีที่มีบุญมีชาติตระกูลเนี่ยให้เสมอกัน นะอันนี้ที่หนึ่งนะอันที่สองก็คือเอ่อให้ลูกคนแรกเนี่ยเป็นลูกชาย หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ค่ะสมปรารถนาค่ะ หลังจากเอาข้าวมธุปายาสไปถวายที่ ต้นต้นไทรอ่ะนะใต้ต้นไทรอ่ะนะขอเทวดา อ่าทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะเมื่อ สมปรารถนาแล้วยังไม่แก้บนนะ